สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะจะมาพบกับโปรโมชั่นย้ายค่ายเบอร์เดิมนะฮะของทาง ดีแทค นะครับ ก็ผมไปเจอนะฮะตัวมือถือ Samsung นะ Galaxy Note 20 Ultra 5G นะฮะ ก็เป็น หน่วยเขาเรียกว่าขนาดความจุนะฮะ256 กิกะไบต์นะครับ ก็ราคา เต็มอยู่ที่ 42,900 นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เขาจะบอกว่าราคาเริ่มต้น 24,900 นะครับ แล้วก็แต่จะต้องตรงนี้ใช้แพ็กเกจสูงเลยทีเดียวนะฮะ ก็คืออยู่ที่ 1,499 นะครับ โดยเป็นสัญญา 12 เดือนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะฮะว่าแพ็กเกจนี้เป็นไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะอยู่ถึง 31 พฤษภาคม ปี 2564 เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่ารายละเอียดแพ็กเกจเขาเป็นยังไงบ้าง ก็ในส่วนของรายละเอียดแพ็กเกจนะ ตอนนี้มีสีผมเรียกว่าสีสนิมกับสีดำก็แล้วกันเนาะ ซึ่งผมว่าสีสนิมก็สวยดี นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะฮะ 24,900 นะฮะ เป็นยังไงบ้าง ราคา 24,900 นี่นะครับ มันจะต้องใช้แพ็กเกจ 1,499 แล้วก็จ่ายล่วงหน้า 4,000 บาทนะครับ ซึ่งถ้าใครใช้แพ็กเกจราคาอยู่ที่ประมาณ 1,099 นะครับ ก็อยู่แล้วนะฮะ แต่อาจจะยอมขยับขึ้นมานะฮะ เป็น 1,499 แล้วก็ตรงนี้เนี่ยอาจจะยังได้อยู่ เพราะเนื่องจากตัวเครื่องเนี่ยมีมูลค่าสูงมากนะครับ แล้วก็ได้หน้าจอนะครับขนาดใหญ่ ซึ่งท่านก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไร ซื้อมามือถือในราคาที่ถูกนะฮะอยู่แล้ว แล้วก็ได้ใช้แพ็กเกจที่มากขึ้น ซึ่งตรงนี้ต้องคำนวณดูนะฮะว่าท่าน เขาเรียกว่าอะไรดี เหมาะสมคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจแบบ คนทั่วไปใช้กันดีกว่า อันนี้ก็คืออยู่ที่ 30,000 กับอีก 900 นะฮะ ก็ประหยัดค่าเครื่องไปอีก 10,000 กว่าบาท ถ้าท่านใช้ 699 และแพ็กเกจของท่านเพียงพอนะฮะอยู่แล้วก็ถือว่าได้ แล้วก็จ่ายล่วงหน้าไม่แพงครับ อีกอันนึงก็น่าสนใจฮะ ก็คือใช้แพ็กเกจ 899 นะครับ จ่ายล่วงหน้าแค่ 2,000 บาท แล้วก็จ่ายค่าเครื่อง 28,900 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเป็นผมนะ ผมมองแพ็กเกจ 699 กับ 899 นะครับ เพราะเนื่องจากว่าราคาเครื่องเนี่ยถือว่าไม่รุนแรงมากนะครับ แล้วก็จ่ายค่าแพ็กเกจไม่แพง แล้วก็คิดว่ามันยังเหมาะสมกับ การใช้งานของ ตัวเราเองอยู่นะครับ ผมก็มองว่าตรงนี้น่าจะคุ้มค่ากว่า ก็รายละเอียดของแพ็กเกจตรงนี้นะครับ ก็คือ จะอยู่ถึง 31 พฤษภาคม ปี 2564 นะครับ ก็อยู่ที่ว่าท่านเลือกหานะฮะชอบประมาณไหนนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ